คุณเคยจินตนาการไหมครับว่า ถ้ามีเมืองเมืองหนึ่งที่ไม่มีถนน ไม่มีรถ ไม่มีตึกสูง ผู้คนใช้ชีวิตอยู่บนน้ำตั้งแต่เกิดจนตาย บ้านก็ลอยได้สวนผักก็ลอยได้แม้แต่การเดินทางก็ใช้ขาพายเรือ วันนี้ผมจะพาคุณไปยังสถานที่แปลกสุดขั้วในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ซึ่งธรรมชาติไม่ได้เป็นแค่ฉากหลัง แต่มันคือบ้านถนนและชีวิตของคนทั้งชุมชน ยินดีต้อนรับสู่ทะเลสาบอินเลประเทศเมียนมา เมืองที่ทั้งชีวิตถูกโอบล้อมด้วยสายน้ำ ทะเลสาบอินเลตั้งอยู่ทางตอนใต้ของรัฐฉานประเทศเมียนมา เป็นทะเลสาบน้ำจืดที่มีความยาวกว่า 22 กิโลเมตร รายล้อมด้วยเทือกเขาเขียวขจีและหมอกจางในยามเช้า ที่นี่มีประชากรประมาณ 70,000 คน โดยส่วนใหญ่เป็นชาวเผ่าอินทาซึ่งแปลว่าลูกของทะเลสาบ ไม่มีถนนไม่มีรถยนต์การสัญจรทุกอย่างใช้เรือ บ้านทุกหลังตั้งอยู่บนเสาไม้ไผ่กลางน้ำ ทั้งโรงเรียนวัดตลาดและสวนผักต่างก็ลอยได้ อย่างน่าอัศจรรย์ จุดเด่นที่สุดของที่นี่คือสวนลอยน้ำ หรือ floating garden เป็นแปลงปลูกพืชที่ทำจากวัชพืชเช่นผักตบชวามัด รวมกันแล้วปักไม้ไผ่ตรึงกับพื้นใต้น้ำ พวกเขาสามารถปลูกผักได้จริง โดยเฉพาะมะเขือเทศ ดินที่ใช้คือโคลนตะกอนจากก้นทะเลสาบทำให้ไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมี และเมื่อระดับน้ำขึ้นลงสวนก็ขยับตามไปด้วย มันคือภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ปรับตัวตามธรรมชาติอย่างชาญฉลาด ถ้าคุณเห็นภาพชายคนหนึ่งยืนบนเรือพันขากับไม้พายแล้วถ่อไปกลางน้ำ อย่าคิดว่านั่นคือโชว์ มันคือวัฒนธรรมของชาวอินทา พวกเขาพายเรือด้วยขาเพื่อให้มือทั้งสองว่างสำหรับตกปลาหรือถือของ และยังสามารถมองเห็นทิศทางได้ดีกว่าการนั่ง ท่วงท่านี้อ่อนช้อยสะท้อนความสัมพันธ์ระหว่างคนกับธรรมชาติได้อย่างน่าทึ่ง ทะเลสาบอินเลมีระบบนิเวศที่สมดุล น้ำใสเย็นตลอดปีพืชพันธุ์หลากหลาย และไม่มีมลภาวะจากเมืองใหญ่ พวกเขากรองน้ำจากพืชในท้องถิ่นใช้ตะกอนทำปุ๋ย และมีพลังงานบางส่วนจากแผงโซลาร์เซลล์ พวกเขาใช้ทุกอย่างที่มีในธรรมชาติ แต่ก็รักษามันไว้ในเวลาเดียวกัน ชาวอินเลนับถือพระพุทธศาสนา มีวัดชื่อดังคือผองโดอูที่ประดิษฐานพระพุทธรูป 4 องค์ ซึ่งจะถูกแห่ด้วยเรือยาวสุดอลังการในทุกปี เทศกาลนี้เรียกว่าผองโดอูพาโกดาเฟสติวัล เป็นช่วงเวลาที่คนทั้งทะเลสาบจะรวมตัวกัน เรือลำใหญ่ประดับด้วยทองคำแสดงถึงความศรัทธาอันแรงกล้า สำหรับพวกเขาศาสนาธรรมชาติและวิถีชีวิตคือสิ่งเดียวกัน แม้ทะเลสาบอินเลยังคงความสงบไว้ได้ในปัจจุบัน แต่การท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นและการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมก็กำลังท้าทายวิถีชีวิตนี้ นักท่องเที่ยวเริ่มหลั่งไหลเข้าไปพร้อมกับรีสอร์ทหรูและขยะที่ตามมา แต่ในขณะเดียวกันพวกเขาก็เริ่มเรียนรู้ที่จะใช้เทคโนโลยีควบคู่กับการอนุรักษ์ คำถามคือโลกสมัยใหม่จะกลืนเมืองกลางน้ำแห่งนี้หรือพวกเขาจะเป็นแบบอย่างให้โลกเรียนรู้ ทะเลสาบอินเลอาจไม่ได้อยู่ในรายชื่อเมืองที่ทันสมัย แต่สิ่งที่พวกเขามีคือการอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างเคารพและกลมกลืน พวกเขาใช้ชีวิตเรียบง่ายแต่เปี่ยมไปด้วยคุณค่า ทำให้เรากลับมาถามตัวเองว่า จริงๆ แล้วเราต้องการอะไรเพื่อจะมีชีวิตที่ดี ชีวิตในป่าอเมซอน เมืองที่ไม่มีถนนมีแค่แม่น้ำกับเรือ ในโลกที่เต็มไปด้วยถนนทางด่วนรถไฟฟ้าและรถยนต์ คุณจะเชื่อไหมว่ายังมีเมืองขนาดใหญ่ บางเมือง ที่ไม่สามารถสร้างถนนเข้าไปได้เลย เมืองเหล่านี้ไม่มีถนนเลยสักสาย ไม่มีรถให้คุณเรียกไม่มีสะพานให้ข้าม สิ่งเดียวที่เชื่อมโยงโลกภายนอกคือ แม่น้ำกับเรือ แล้วพวกเขาอยู่กันยังไง เดินทางยังไง วันนี้เราจะพาคุณเข้าสู่โลกของอิกิโตส เมืองกลางน้ำกลางป่าที่ไม่มีถนนไปถึงแต่เต็มไปด้วยชีวิตที่ไม่เหมือนใคร อิกิโตสตั้งอยู่ในแคว้นลอเรโตทางตะวันออกเฉียงเหนือของเปรู เป็นเมืองใหญ่ที่สุดในโลกที่ไม่มีถนนทางบกเชื่อมต่อกับเมืองอื่น การเดินทางเดียวที่ไปถึงได้ คือเครื่องบิน หรือเรือ เมืองนี้ตั้งอยู่ตรงแม่น้ำมารานยอนและแม่น้ำอูคายาลี ซึ่งจะไหลไปรวมกันเป็นแม่น้ำอเมซอนสายหลัก จะมาถึงที่นี่ต้องล่องเรือหลายวัน หรือบินข้ามภูเขาแอนดีสและทะเลต้นไม้ ชาวอิกิโตสไม่เดินทางโดยรถ แต่ใช้เรือทุกชนิด เรือเล็กเรือยนต์เรือแพ พวกเขาใช้แม่น้ำเหมือนเรามีถนนหลวง แม่น้ำคือทุกอย่างของชีวิตที่นี่ มันคือถนนคือร้านค้า คือแหล่งอาหารและแหล่งน้ำดื่ม เด็กๆว่ายน้ำตั้งแต่ยังพูดไม่คล่อง เรือคือล้อจักรยาน และทุกบ้านมีท่าเรือเล็กๆแทนโรงจอดรถ ตลาดเบเลน ตลาดที่ลอยอยู่เหนือน้ำ เต็มไปด้วยปลาจากอเมซอน เช่นปูงูและผลไม้ป่าหายาก พ่อค้าแม่ค้าเดินทางมาจากหมู่บ้านกลางป่าด้วยเรือ ที่นี่ไม่ใช่แค่ตลาดแต่คือศูนย์กลางของวัฒนธรรมและการแลกเปลี่ยน แม่น้ำอเมซอนระดับน้ำสูงขึ้นกว่า 10 เมตร แทนที่จะหนีน้ำชาวอิกิโตสเลือกที่จะลอยไปกับมัน พวกเขาสร้างบ้านลอยน้ำ บ้านที่ไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติ อเมซอนคือแหล่งสมุนไพรล้ำค่าหลายสายพันธุ์ไม่มีชื่อในวิทยาศาสตร์ แต่ในหมู่บ้านเหล่านี้มันคือยารักษาชีวิต หมอยาพื้นบ้านคือภูมิปัญญาที่ไม่อาจแทนที่ด้วยโรงพยาบาล และพิธีกรรมคือการเชื่อมโยงจิตวิญญาณกับธรรมชาติ แม้จะอยู่กลางป่าแต่เด็กที่นี่ก็มีความฝัน เรือคือรถโรงเรียน และห้องเรียนคือความหวัง การศึกษาคือหนทางเดียวที่จะพาพวกเขาเข้าใจโลก โดยไม่หลงลืมรากเหง้าของตัวเอง ในโลกที่เร่งรีบไปด้วยรถไฟความเร็วสูง อิกิโตสเลือกจะเดินตามจังหวะของแม่น้ำ เลือกฟังเสียงของป่า และอยู่กับธรรมชาติไม่ใช่ฝืนมัน บางที ในความลำบากของเขา ซ่อนคำตอบของความสุขที่เราลืมไปนานแล้ว อิกิโตสอาจไม่มีถนนไปถึง แต่หัวใจของมนุษย์ที่นี่ เดินทางไปได้ไกลกว่าที่เราคิด ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามช่องปริศนาแห่งธรรมชาติ เพื่อร่วมออกเดินทางค้นหาชีวิตที่เชื่อมโยงกับธรรมชาติ ทั่วทุกมุมโลก